ฟิว มาน้องลังมา อุ้มอิมต่อมาลังเร็ว หนึ่งสองสาม ฟิว
อะไรน้ำตาลดึงดึงกางเกงขึ้นหน่อย
อันนี้พี่นาเหรอ สกายไปต่อเพื่อนไหมลูกถ้าอยากเล่นนะลูก
ดึงแต่เสื้อลง
อ่าหนึ่งสองสามฟิวโหแข็งแรงมาก
ปิดมานี้คอมาโยน
การ์ตูนไปต่อแถวนะคะ ถ้าการ์ตูนอยากเล่นนะ โอ้อุ้มอิ่มก็เก่ง
อันแค่แล้วนี่ตายมันดึงปวดปวดออกก่อนแขก บอเรียนนี้ขอสีสุดรอดสุดรอด
หนึ่ง สองสามฟิว หนึ่งน้องปันไปไม่รู้ว่าต่อแถวกับเพื่อนนะลูกหนึ่งสองสาม ฟิว ฟิว อ่ะอ่ะอุ้มอิมอย่าเพิ่งลงนะลูก